ที่ประชุมคณะกรรมการพิจารณาค่าจ้างขั้นต่ำเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม มีมติให้ปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำจาก 23,100 เป็น 23,800 เหรียญต่อเดือน รายชั่วโมงปรับจาก 150 เป็น 158 เหรียญต่อชั่วโมง คาดมีแรงงานในไต้หวันได้รับอานิสงส์ 2.3 ล้านคน ถือเป็นการปรับขึ้นครั้งที่ 4 นับจากประธานาธิบดีไช่อิงเหวินขึ้นดำรงตำแหน่ง กลุ่มองค์กรแรงงานชี้องค์การเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาทางเศรษฐกิจหรือ OECD ได้จัดค่าจ้างขั้นต่ำของไต้หวันอยู่ในอันดับที่ 18 ขณะที่เงินเดือนประจำต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเรียกร้องให้มีการปรับขึ้นอีกในปีหน้า
也在这边要呼吁，我们的资方团体，不要再以冻涨为手段，应该能够体恤，我们的企业劳工。
ฝ่ายนายจ้างต้องการแช่แข็งค่าจ้างขั้นต่ำแถลงหลังการประชุมด้วยความไม่พอใจว่าปีนี้เป็นปีแห่งการเลือกตั้งรัฐบาลต้องการแจกโบนัสหรือดึงคะแนนเสียงจากกลุ่มแรงงาน
你们都是用政府的政策决定嘛？资方团体有表示说，我们不帮部长背书。
ด้านกลุ่มแรงงานโต้ฝ่ายนายจ้างว่าใช้เหตุผลเดิมมาคัดค้านพร้อมแสดงความชื่นชมรัฐบาลว่าปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำติดต่อกัน 4 ปี น่าเสียดายที่ค่าจ้างรายเดือนได้ปรับเพียง 3% ทำให้พลาดโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาอัตราเงินเดือนไต้หวันที่อยู่ในระดับต่ำและแสดงความเห็นว่าประธานาธิบดีไช่อิงเหวินควรเร่งทำตามสัญญาที่ว่าจะบัญญัติกฎหมายว่าด้วยค่าจ้างขั้นต่ำ โรคอหิวาแอฟริกาในสุกรหรือ ASF ยังคงระบาดลุกลามต่อไป คณะกรรมการการเกษตรไต้หวันประกาศว่าพบ ASF รายแรกในเมียนมาจึงห้ามนำเข้าผลิตภัณฑ์เนื้อหมูจากเมียนมาตั้งแต่วันที่ 15 สิงหาคมนี้เป็นต้นไปฟาร์มเลี้ยงสุกรที่ติดเชื้อ ASF รายแรกนี้อยู่ที่รัฐฉานทางภาคตะวันออกของเมียนมาติดกับชายแดนจีนบริเวณมณฑลยูนนานและประเทศลาวมีสุกรติดเชื้อ 15 ตัวตายไปแล้ว 12 ตัวอีก 53 ตัวถูกฆ่าทิ้งคาดว่าการติดเชื้อเกิดจากลักลอบนำเข้าสุกรและเศษอาหารที่ใช้เลี้ยงสุกรเมียนมานับเป็นประเทศที่ 7 ในเอเชียที่มีการติดเชื้อ ASF อย่างไรก็ดีไต้หวันจัดให้เมียนมาเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงสูงจึงเริ่มตรวจสัมภาระผู้โดยสารที่เดินทางมาจากเมียนมา 100% ตั้งแต่เริ่มเปิดเที่ยวบินตรงเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ปีนี้เป็นต้นมา ในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาไต้หวันเกิดแผ่นดินไหวติดต่อกันหลายครั้งเมื่อวันที่ 14 สิงหาคมชาวเมืองไถตงจับปลาริบบิ้นหรือที่คนไต้หวันตั้งสมญานามให้ว่าปลาแผ่นดินไหวที่ว่ายมาขึ้นฝั่งได้ 1 ตัวความยาว 4 เมตรหนัก 30 กิโลกรัมทำให้ชาวบ้านขวัญผวาหวั่นเป็นลางบอกเหตุว่าจะเกิดภัยพิบัติ ความจริงแล้วเมื่อเดือนกรกฎาคมมีชาวบ้านในเมืองไถตงทยอยจับปลาชนิดนี้ได้2ตัว ผู้เชี่ยวชาญเผยว่าปลาชนิดนี้มีชื่อว่าปลาออหรือปลาริบบิ้นอาศัยอยู่ในทะเลที่ระดับความลึกประมาณ 1,000 เมตร ผลการวิจัยของญี่ปุ่นระบุว่าไม่เกี่ยวกับแผ่นดินไหวแต่อย่างใด ทางภาคตะวันออกของไต้หวันยังพบปลาแผ่นดินไหวอีกชนิดหนึ่งมีชื่อว่าปลาริบบิ้นอิชิคาวาเอะแต่จากการศึกษาวิจัยพบการปรากฏตัวของมันไม่เกี่ยวกับแผ่นดินไหวเช่นกันขอให้ประชาชนอย่าได้หวั่นวิตก วันสารทจีน ชาวบ้านเผากระดาษเงินกระดาษทองทำให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองชินจูส่งเสริมให้ชาวบ้านนำกระดาษเงินกระดาษทองมาเผารวมกัน และหันมาใช้สิ่งของอย่างอื่นในการเซ่นไหว้อาทิผ้าขนหนูและข้าวสารแทนการเผากระดาษเงินกระดาษทอง
代表是纸钱还有香支减量的意义。希望民众使用这个铂金包，也可以同时达到一个祭祀的效果，那也可以来维护我们的健康还有空气品质。
นอกจากนี้ยังผลักดันโครงการนำเงินที่จะซื้อกระดาษเงินกระดาษทองไปบริจาคเพื่อการกุศล โดยบริจาคผ่านร้านสะดวกซื้อ
其实还蛮不错的啦，因为最主要就是可以减少空气污染啊。那纸钱在燃烧的时候，其实那个味道真的还蛮刺鼻的。
要买纸钱的这个善款捐给有需要的团体哈，所以这个目的就是既可以达到祭祀的目的，又可以帮助一些相关需要的民众。
โครงการนี้ได้รับเงินบริจาคแล้ว 134,700 เหรียญ หากคำนวณจากเงิน 100 เหรียญ สามารถซื้อกระดาษเงินกระดาษทองได้ 2.2 กิโลกรัม แสดงว่าลดการเผากระดาษเงินกระดาษทองลงได้ประมาณ 3,000 กิโลกรัม ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลงได้ 4,445 กิโลกรัม แม้จะไม่มากนัก แต่แสดงให้เห็นว่าชาวไต้หวันเริ่มเห็นด้วยกับแนวคิดลดการเผากระดาษเงินกระดาษทองในขั้นต้นแล้ว